เฮ้ย ผู้หญิงสาวๆทุกคนเนี่ยจะต้องมาตรวจภายในเมื่อไหร่ใช่ไหม Vagi สูตินรีเวชจะมีอะไรน่าติดตามตามกันมานะครับ การตรวจภายในเนี่ยเราจะเริ่มตรวจกันตั้งแต่เริ่มอายุ 18 ปี อันนี้ในตำราแพทย์ คำว่าตรวจภายในในอายุ 18 ปี ถ้าเป็นคนไทยหมอขยับให้หน่อยเป็น 20 ปีแล้วกัน ถือว่าบรรลุนิติภาวะแล้วตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วจะได้ไม่ต้องพาคุณพ่อคุณแม่มาเวียนหัวนะฮะถามว่าอ้าวแล้วจะมีตรวจก่อนหน้านั้นไหม อันดับแรกก็คือความผิดปกติครับ เช่นปกติผู้หญิงทุกคนนะครับ จะเริ่มเข้าสู่วัยสาวที่อายุประมาณ 11-12 ปีคำว่าเข้าสู่วัยสาวเป็นยังไงแน่นอนก็เริ่มมีประจำเดือนนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดเริ่มมีประจำเดือนใน 1-2 ปีแรก เขาจะไม่มาตรงเวลาเหมือนสาวๆทั่วไปนะครับ ปกติพวกเราก็จะมีเมนยังไงครับ มาทุก 25-35 วัน ถ้ามาไวกว่านี้ หรือถ้ามาห่างกว่านี้ถือว่าผิดปกติ แต่ว่าใน 1-2 ปีแรกไม่เป็นไร ช่วงแรกเพี้ยนมากเลยครับ มาถี่มาห่าง มาวัน 2 วันมาจุด 2 จุด หรือมากระปิบกระปอยไม่เป็นไรใน 1-2 ปีแรก คนที่ควรจะตรวจภายใน เพื่อดูว่ามดลูกรังไข่มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า แน่นอนครับจากอายุ 18 ปีขึ้นไป แต่ถ้ามีอาการผิดปกติ เช่น มีเลือดมามาก มีเลือดมาน้อย และไม่ใช่ 1-2 ปีแรก ควรจะมาตรวจภายในนะครับ
ทุกปัญหาสตรีมีคำตอบ ถาม Vagi สิคะ